เฮ้ยออมพาข้าวมาอีกแล้วเหรอ
เออแม่ทำมาให้อ่ะแม่บอกว่าทำไว้จะได้ประหยัดเงิน
ก็จริงอย่างที่แม่แกว่าแหละ
อืม
แต่ว่าวันนี้แกห่อข้าวอะไรมา
ไม่รู้เลยอ่ะ
หรือว่า
ไอ้ยะแกงส้มอะไร เล็กว่าก็แกงส้มเล็กเช้าก็แกงส้มนี่ก็แกงส้ม ฮัลโหล
แกงส้มมันออกจะอร่อยนะแก
แม่เออแกงเอิญมันร้อยไหมแม่ ลงไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
โอ้ย
คิดไปคิดมาก็อิจฉาคนอีสานแบบแกเนาะคนได้กินส้มตำทุกวันเลยส้มตำนี่ของโปรดเลยอ่ะ
เดี๋ยว คนอีสานเขากินส้มตำทุกวันซะที่ไหนเล่า
เอ้า
มีเมนูอื่นตั้งเยอะตั้งแยะ
ก็เราไม่รู้อ่ะเราเป็นคนใต้ไม่ใช่คนอีสานอ่ะ
มา เดี๋ยวเปิดให้ดู เนี่ยแกงเลียง
อืม
ส่วนเนี่ยลาบ แล้ววันนี้อร่อยมากซอยจุ อีกเมนูหนึ่งนะที่ฉันชอบกินมาก
คือ
อ่อมกบ
วิ หน้าตาน่ากินอ่ะรสชาติเป็นไงอ่ะไม่เคยกินเลย
ของแบบนี้มันต้องลองเว้ย
ทำไมซื้อกินเหรอ
บ้าเหรอระดับเชฟอ่ะไม่ต้องซื้อทำได้อยู่แล้ว
ไม่เห็น
เออเดี๋ยวก็รู้เองแหละ นั่นไง
อะไร อะไร
ดูนะ
อะไรอ่ะ เฮ้ย ถ้าเราจับกบทำไมไม่บอกอ่ะ
กลัวเหรอ
ไม่ไม่ได้กลัว ไม่บิวออกไปไปบิว
มานี่
ไปไหน
ไปทำกับข้าวไง
ไม่ไป
เออมาเถอะ
ได้เลยค่ะ
ไม่นี่ไงเกิบ ได้มาตั้งสามตัวเลย
ได้ตั้งสามตัวไปเดี๋ยวเราไปทำกบกัน
โอเคค่ะ
อันนี้แข็ง
โอ้ อ่ะแม่เอาแกงส้มมาฝาก
แกงส้มอีกแล้วเหรอ
แกงส้ม
ขอบใจจ้า
อากินชิมดูก่อนนะ
ขอชิมน้ำนะ อืม ร้อย ร้อยนัด มึงทำร้อยนัด
แปลว่าอะไรอ่ะ
อร่อยไง
ภาษาใต้เหรอ
ร้อย ใช
อ๋อ
่
ถ้าภาษาอีสานก็แปลว่าแซ่บ
จริงเหรอ
จริง
อืม
อร่อยปะ
เลิศ
วันนี้เอาอะไรมากินอีกล่ะ
วันนี้แม่ทำพะโล้ให้กินอ่ะ
โอ้ในที่สุดก็ออกจากแกงส้มสักทีนะ
ใช่แต่ไม่มีอะไรสู้ออมกบได้เลยนะบอกเลย
เดี๋ยวอาหารอีสานไม่ได้มีแค่อ่อมกบนะจ๊ะ
ว่าจะชวนเมนูอะไรอีกอ่ะ
มาดู
อุ้ย
จากอาหารบ้านฉันสู่จานบ้านเธอ สิ่งเล็ก ๆ ที่เชื่อมความสัมพันธ์ของทุกคนเข้าด้วยกัน เราคิดว่าการที่ช่วยกันรักษาวัฒนธรรมและคอยส่งต่อให้ผู้อื่นนี้ จะทำให้สังคมมีความสุขมากยิ่งขึ้นครับ